ไม่แน่ขายได้ได้เป็นตัวแทนอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาฝึกข้อนี้เคียงคู่กันไปก็คือเนี่ยค่ะ พี หนึ่ง พี สอง พี สาม เนี่ย อืม โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้พอเรายิงแอดเสร็จปุ๊บมาถึงหน้านี้ทำยังไง เราจะทำเป็นฉบับล่างเอาไว้นะคะ อ่า สมมติอาจารย์มนย่านะพิมพ์เป็นฉบับล่างไว้นะ เป็นชุดที่หนึ่งนะคะ เราจะแก้ที่ชื่อแคมเปญดูนะคะ อืม อ่า สมมติอาจารย์ทำไว้อย่างนี้เนาะ อ่า โอเค เวลาเราเทสยิงเสร็จ มนย่ามักจะเก็บมันเป็นไว้สต็อกนะคะ ก็กดปิดกากบาทตรงนี้ ยังไม่ปล่อยแอด แล้วกดปิดตรงนี้ ดูดีๆนะคะ พอกดปิดเสร็จ มันจะออกมาอยู่หน้านี้ แล้วมนย่าจะเอานิ้วจิ้มตรงนี้ หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสาม จนมันขึ้นคำว่าแคมเปญ พอมันขึ้นคำว่าแคมเปญปุ๊บ อาจารย์มนย่าทำไว้แล้วฉบับล่างที่
หนึ่ง
หนึ่ง เราจะทำอีกครั้งหนึ่งคือฉบับที่สองนะคะ เราจะไม่ไปยุ่งกับตัวเดิมนะ เรากดทำใหม่เลย อย่าไปยุ่งกับมัน เหมือนเดิมกดอะไรคะ อ่ะทุกคน อยู่ตรงนี้กดอะไรคะ
มีส่วนร่วม
กดอะไรคะ
มีส่วนร่วม
อ่า กดอยู่แล้ว แล้วกดอะไรต่อคะ
ดำเนินการ
อ่า ดำเนินการต่อ อ่ะ ท่านต่อไปถามทีละคนเลย รันครบทุกข้อ กดอะไรต่อคะ อ่า วนไม่เป็นไร กดอะไรต่อคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆไหม
มันไป
กดอะไรคะ
ลงมา
สาม สอง หนึ่ง กดอะไรคะพี่ อ่า กดเปิดเก่งมากเลย อ่ะ ทำอะไรต่อคะ พี่เพน ข้าม ทำอะไรต่อคะ อาจารย์ไม่ต้องช่วย
ตั้งราคา
เก่งมาก กี่บาทดีคะ ไม่เป็นไรพี่อยู่ด้วยกันนี่แหละช่วยกัน
อ๋อ
หมื่น
ตั้งราคา
กี่บาทดีคะต่อวัน
ร้อยสามสิบ
อ่า ร้อยสามสิบ นะคะ enter เลย นะคะ เสร็จแล้ว อ่ะ ข้ามท่านอาจารย์หลุย ท่านเก่งอยู่แล้ว ทำอะไรต่อคะคุณแม่ ใส่ราคาเสร็จ
กดถัดไป
เก่งมากเลย โอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ย
ที่ไหนได้
ไม่มี ไม่มีแม่ซื้อเลยเนาะ อ่ะ ทำอะไรต่อคะ อ่ะ เลื่อนไปทำอะไรต่อคะ
น่ารักมาก
อ่า เก่งมาก เลือกเพจที่เราจะยิงแอดก็คือเลือก Facebook เนาะ สมมุติเราเลือกเพจนี้ที่เราจะยิงนะคะ เราก็เลือกเลย พอเลือกเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะคุณแม่
ค่ะ
เออ เลือก